สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผม cast เกม Roblox Life of an Otaku หรือว่า Roblox ชีวิตของโอตาคุนั่นเองครับผมนะ เกมนี้เป็นหนึ่งในเกม Roblox ที่หลายท่านแนะนำมาผมนะ ก็ขึ้นชื่อว่าน่าจะเป็นเกม Roblox ที่หรู มากๆก็ว่าได้ ผมไม่รู้จะหรูขนาดไหนครับผมนะ แต่ฟังชื่อ map แล้วค่อนข้างน่าสนใจชีวิตโอตาคุใช่ไหม ผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> นะก็ชอบอนิเมะแล้วก็มีโมเดล figure เยอะตูโอตาคุวันเนี่ยจะได้ดูว่าชีวิตตูเหมือนกันในเกมนี้ป่ะ <laughs> อ่าโอเคมาลองกันนะผมนะ ผมไม่รู้มันมีอะไรบ้างนะ แต่เดี๋ยวเราไปลองดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นขอเช็คก่อน มีปรับ brightness อะไรด้วย สว่างสว่างไว้ก่อนก็จะดี โอเค ไปลองดูมันคืออะไรผมเนี่ย แต่เปิดมาฉากก็ค่อนข้างโอเคนะแม้จะเห็นเบลอๆอืม act อะไร act หนึ่งเหรอ New Life ชีวิตใหม่ อ๋อมีแบ่งเป็น act ด้วย โอ้ เคมา เกิดอะไรขึ้นนะผมเนี่ย อยู่หน้าหลุมศพใครตายป่ะ มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มีซับอังกฤษโอเค ไม่เคยบอกอะไรกับผมมาก่อน อืม มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ นี่เนี่ยเป็นงานศพใครสักคน ผมก็อดคิดไม่ได้ว่าเป็นความผิดผมไหม บางที อืม บางทีผมอาจจะไม่ตัดสินใจทำแบบนั้น จะดีกว่าหรือเปล่า อืม ถ้าเกิดว่าผมไม่ตัดสินใจแบบนั้น ก็คง แต่ผมก็ทำไปแล้ว และตอนนี้คุณก็จากไป โอ้โห เราเป็นหนุ่มแว่นมาเนี่ยนี่ตัวเราปะข้างหน้า อืม ทำไมต้องเป็นคุณด้วย ผมไม่เข้าใจ คุณนี่ใคร พูดถึงใครอยู่ ผมเปิดมาก็เศร้าเลย แต่ว่าฉากเลยสวยเลยนะเนี่ย ดูฝนตกดิ สองสัปดาห์ต่อมา เออ หรูจริงๆด้วยผมเนี่ย <laughs> ก็ผ่านไปแล้วอาทิตย์กว่า อืม ที่ฉันตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่บ้านครอบครัว มันไม่ง่าย อืม สำหรับแม่ฉัน อืม ที่ต้องอยู่ในบ้านต่อไปโดยไม่มีพ่อ อืม ผมเนี่ยไม่ได้ไปเยี่ยมศพเขาเลยที่เขาจากไป อ๋อ นั่นคือพ่อใช่ไหมถ้างั้น อืม น่าเป็นอย่างนั้น เมื่อเขาก็จากไปนานแล้วบ้านนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีนัก ผมก็คิดว่าชีวิตใหม่ผมเนี่ยนะ อืม ที่อยู่ในบ้านเก่าๆแบบนี้ก็เริ่มต้นขึ้น นอนอยู่เนี่ย โอ้ อืม แล้วเราโอตาคุยังไง <laughs> ทำไมเปิดมามันเศร้าเศร้า <laughs> ดราม่าดราม่า ลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมฉากอะไรที่แบบ อื้อหือ อย่างหรูเลยเนี่ย ดูดิค่อนข้างปราณีตมากเลยทั้งเสื่อตาตามิทั้งสภาพบ้าน โอ้โห อะไรเบรกเกอร์เสียไง ต้องไปดู circuit breaker ซะหน่อย ดูดิ นี่อาจจะเป็นเกม Roblox ที่หรูที่สุดที่ผมเคยเล่นมาก็ว่าได้เลยเนี่ย เฮ้อเว้ย กด tab ทำอะไรได้นะอ้าว ไม่จะมีอะไรโอเค เมื่อกี้เหมือนแวบๆไม่กด tab นั่นคือคอมเราเหรอ คอมเราแม่งหรูโคตรเลยเฮ้โอตาคุมีคอมหรูขนาดนี้เหรอ <laughs> เออ clock ยังไม่ set up playtime สี่นาที ต้องไปเช็คเบรกเกอร์แล้วไปเช็คที่ไหนอะ slide door กด E โอเค อือหือ ดูดิ ตู้เตอร์อะไร ตู้เย็นอะไร มันหรูมากๆเลยเนี่ย ไม่บอกไม่รู้ว่านี่คือ Roblox <laughs> นั่นบ่ะนั่นคือนี่ป่ะอ๋อไม่เกี่ยวเนาะอ่ะสไลด์นอนต่อ สไลด์ประตู ดูว่าผมนะ ฉากอะไรปลานี่เหมือนคนจริงเลย ยกเว้นตัวโมเดลพวกนี้เออ นี่อะไร light up หืม สามารถใช้ไฟมาจุดได้อ๋อโอเค แล้วก็นี่ป้ายศพพ่อแล้วป่ะ ไทยเดา แล้วเบรกเกอร์มันอยู่ไหนอะคือต้องทำอะไรต้องทำเบรกเกอร์ใช่ไหม ตอนนี้ก็พยายามเดินสำรวจบ้านก่อนผมเนี่ย อืม โอ้ โอเค นั่นมันวิกเหรอ เราเป็นพวกคอสเพลย์ตัวการ์ตูนด้วยปะ ไทยเดา โอเค เราต้องทำอะไร ต้องกดตรงนี้ป่ะ ไม่แน่ใจ ไม่เกี่ยว Use sliding door แล้วเบรกเกอร์อยู่ไหน ต้องทำอะไร สรุปแล้วต้องทำอะไรกันแน่ ผมไม่ค่อย get เท่าไหร่ อืม ต้องสับเบรกเกอร์อะไร แต่ว่าเบรกเกอร์อยู่ไหน สับตรงไหน ต้องออกจากบ้านเลยไหม เปิดประตูนี้ได้ไหมเหรอ เออ ออกมาแล้วผมเนี่ย โอ้โห ดูฉาก โอ้โอ้โอ้อ๋อ นี่ไง อืม นั่นแหละ breaker box โอเค เปิดมา แล้วไงต่อ Turn power on โอเค เบรกเกอร์น่าจะสับไปผมนะต้องมานั่งเปิดเอง เพราะว่าฝนตกหนักใต้ดาว โอเค ฟ้าแล้ว น่าจะทำได้นะ อืม ลองไปดูที่ห้องเก็บของดีกว่า ไอ้ห้องเก็บของอยู่ที่ไหน ดูดิอย่างสวย นี่ห้องเก็บของมาให้เดา เข้าไม่ได้ โห สำรวจนะผมนะเอาออกไม่ได้เอ้า มีกำแพงล่องหนแสด ห้องเก็บของแหละห้องไหนอะ ไปดูห้องเก็บของ นี่ปะ storage มันออกตรงนั้นไม่ได้ ผมก็งงๆต้องทำไงต่อ หรือมันอยู่ข้างนอกเหมือนกัน เออประตูนี้ป่ะนายใช่ หรือว่า นี่เออนายเป็นห้องเก็บของอะไรดูแล้ว โอ้ หูยรูเป็นรูเบลเลอร์เลย น่าจะมีกล่องเครื่องมือน่าจะมีอะไรมาซ่อมนี้ได้โอเคผมนะเปิดไฟหน่อยไหมมืดเหลือเกินเออตรงนี้ดิวะ ดูดิโอ้โหนึกว่าเกม Triple A <laughs> งั้นเลยทีเดียวฉากนี่โห มันจะฮารุฮาราโอเคเราต้องไปหา Toolbox ใช่ไหม กล่อง Toolbox มีอุปกรณ์ซ่อมแซมเราเดินออกไปได้ปะเนี่ย ไม่ได้นู่นมาข้างบน ใช่เหรอ ไม่แน่ใจกล่อง Toolbox มันกล่องไหนว่ามันมีหลายกล่องเหลือเกินในห้องเก็บของเนี่ย เอ่อว่า ถ้าตกรูไปเป็นไงไม่ได้ตกไม่ได้ <laughs> ทู ทำไมมันไม่อยู่ในห้องเก็บของ โคตรแปลก เมื่อกี้เหมือนเห็นลูกศรให้มาตรงนี้เอ้ามันมาได้แล้วเหรออ๋อนี่ไง ตอนแรกไม่ให้ออกกับผมนะตอนนี้ออกมาได้แล้วก็นี่ไงเจอขวานด้วยหยิบขวานไปจามหัวใคร เพลงมันค่อนข้างที่จะโอ้เล่นแล้วชิลเหลือเกิน โลกนี้สงบสุข ชีวิตโอตาคุมันอย่างนี้เหรอ <laughs> สงบสุขนี้เลยเนี่ย เนี่ยน่าจะมีอยู่แถวนี้แหละใช่ไหม บอร์ดอันเนี้ยน่าจะใช้ได้โอเคก็หยิบมาทั้งนั้น แล้วก็ต้องเอาค้อนแล้วก็ตะปูโอเคเปิดไฟได้ไหมมองไม่ค่อยจะเห็น ที่นี่มีเนาะอืมเปิดไฟเออนี่ค้อนแล้วก็ตะปู อ่ะได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วอ่ะโอเคงั้นไปได้ มันอยู่ตรงนี้ครับผมนะต้องออกมาข้างนอกแล้วก็ดูฉากวิวอะไรอืม ญี่ปุ่นจริงๆแลดูร่มรื่น มันคงไม่ใช่แนว horror ใช่ไหมเล่นเล่นเล่นเพลินๆแล้วพักมันกระโดดหลอกไม่แน่ งั้นเราก็มาซ่อมนี่ผมนะอืมเรียบร้อย พยายามจะหาซ่อมตั้งนาน ซ่อมพื้นไป อืม ใช้เวลานานกว่าที่คิดนะเนี่ย ไปนอนดีกว่าอ้าว <laughs> ตื่นมา ซ่อมพื้นนอนเลย ไวจังปะ ช่างเถอะเขาไว้นอนแล้วก็นอนผมนะมาที่เตียงแล้วก็นอนแอ วันนี้เราซ่อมพื้นไปหนึ่งทีถือว่าใช้ชีวิตได้คุ้มมาก แค่นั้นแหละพอตัวนอนแล้ว <laughs> What the fuck แอคสองมึงไวจังวะ <laughs> ชีวิตวัยเด็กของฉัน แอคหนึ่งคือตูซ่อมพื้นแค่นั้นนะ <laughs> โอเคแอคสอง ก็ ในนั้นที่เป็นเด็กทุกอย่างมันก็ simple นะ ฉันน่ะชอบไปเล่นอยู่แถวใกล้ๆแม่น้ำในวันฝนตก สวยอยู่ในแม่น้ำ อืมฉันอาจจะนั่งอยู่ใต้ต้นโอ๊กตรงต้นไม้อืม นั่งชมวิว ชิลเหลือเกินอ้าวแล้ววันหนึ่งแม่ฉันก็ออกตามหาฉันหาทำไม <laughs> อืมเขาก็จะมาอ่านหนังสือเป็นบางครั้งให้กับฉันฟัง วันเหล่านั้นนะอืมเป็นวันที่ฉันรู้สึกมีค่ามากที่สุดเลย อืม แล้วแม่เราไปไหนวะ <laughs> แม่เราไม่เสียไปเหรอ เป็นฝันที่ดีเหลือเกิน อ่าต้องไปรดน้ำต้นไม้ชีวิตชิวๆเนาะ <laughs> เออ ที่รดน้ำก็น่าจะอยู่ใน ห้องเมื่อวาน บัวรดน้ำ อยู่ที่ไหนห้องนี้ป่ะ หรือห้องหนึ่ง อันนี้เป็นถังตักน้ำในบ่อได้แต่คงยังไม่ใช้ ในนี้ป่ะนี่บัวรดน้ำอันเบลเลอร์ โอเคก็ไปเติมน้ำก็น่าจะมาจากบ่อน้ำนี่ป่ะ เออได้บ่อน้ำจากบ่อน้ำ ได้น้ำจากบ่อน้ำอืม ค่อยๆลากถังน้ำลงไปเอาน้ำขึ้นมา คือเกมนี้เหมือนเน้นให้ดูความฮารุฮาราผมเนี่ย ค่อยๆใช้ชีวิตช้าๆไม่ต้องสู้ไม่ต้องเฮอเลอร์ ใช้ชีวิตแบบชิลๆในโลกแห่งเกมที่ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น เราแค่ชิลไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ โอ้หนักกว่าที่คิดนะเนี่ยมองเห็นตัวเราเองด้วย พืชพันธุ์อยู่ในห้องนอนฉัน อ้าว เราไปไว้อะไรในห้องนอน อยู่อยู่ด้วยกันกับพืชพันธุ์ The fuck อ๋อ นี่ไง บานเลย อืม รดน้ำไป โอเค ยังเช้าอยู่ก็น่าจะไปทำไข่กินเป็นอาหารเช้า ก็น่าจะมี frying pan ที่ไหนสักแห่ง ก็น่าอยู่ในห้องครัวป่ะ ก็คือกระทะผมนะ กระทะน่าอยู่ที่ไหนสักแห่ง ทำไมมันไม่อยู่ในห้องครัววะ <laughs> The fuck ต่อไปต้องหากระทะผมนะ กระทะอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ไม่อยู่ในห้องครัว The fuck ชีวิตโอตาคุนี่มันทำให้มันยากจริงๆ กระทะไม่อยู่ในห้องครัว แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนอยู่เนี่ย ตู้เย็นก็ไม่มี เปิดค้างไว้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เปิดวิทยุก็ได้ เปิดไว้ทำเพื่อ กระทะมันคงไม่ไปอยู่ในห้องอะไร ห้องเก็บของเครื่องมือเนี่ย ใครจะรู้ ประตูนี้มีอะไรปะ อาจจะมีอะไร กระทะอยู่ในสักแห่งแม่งเฮ้ยอ๋อเรามีสวนแครอทด้วย อย่างเท่ กระทะในห้องน้ำปะ ทำไมมันจะไปอยู่ในห้องน้ำอะก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ดาบอะเอาไว้ฟันใครวะเนี่ย ก็ยังหาไม่เจอผมนะ ค้อนเนี่ยมันตอกเสร็จก็วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวพอต้องการจะทำอีกทีก็หาไม่ได้ เรียนรู้ไว้ผมนะ เวลาใช้ของอะไรเสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้เป็นที่เป็นทาง ไม่งั้นต้องมานั่งหา <laughs> ไม่รู้กระทะกูไปอยู่ไหน และครั้งที่แล้วเราทำกับข้าวไปวางไว้ตรงไหนอยู่เนี่ย เอานั่นไง แม่งเอ้ย มานี่ แต่ก็อะไรต้องเอาไข่ในตู้อันนี้รู้แล้ว เออ แม่มอยู่ใต้นี้เองก็เดินหาตั้งนาน เอาล่ะพร้อมจะทำไข่กิน เอ่อ ทอดไข่ดาว สองลูก ลูกเดียวไม่พอ อืม ชีวิตช่างชิลเหลือเกิน แอคสามเลยเหรอวะ what the fuck การจากลาจากก็เหรอไม่ทำอะไรเลย <laughs> โอเค อืม ถ้าฉันไม่ย้ายออกไปและตัดความสัมพันธ์กับคุณแล้วแล้วก็ อืม ถ้าเกิดผมไม่ทำให้คุณกังวลเกี่ยวกับผม บางทีคุณก็ยังอาจจะยังอยู่ที่นี่ นั่นตัวเราหรือแม่เราผมยาวๆ ผมเป็นเด็กที่เห็นแก่ตัว อืม ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ พยายามติดอยู่ในตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ยอมปล่อยไป น่าถึงเวลาที่ผมต้อง move on แล้ว อืม ต้องทิ้งเวลาที่เราหัวเราะและร้องไห้ อืม เอาไว้ เอานั่นไงแม่ป่ะ ถ้าเกิดคุณอยู่ที่นี่แล้วก็ อืม คุณก็น่าจะมาปลอบผม อ่ะคนที่ตายคือแม่ถ้างั้นไม่ใช่พ่อ คุณคือแม่ที่ดีที่สุดที่ผมเคยมี เออ คุณอยู่กับผมในช่วงเวลาที่ผมต้องการ มีความทรงจำด้วยกัน ในฐานะที่เป็นลูกของคุณ ผมจะจดจำมันเอาไว้ เจอทางถึงวันสุดท้าย จะจดจำมันเอาไว้ จนกว่าจะได้เจอคุณอีกครั้ง ลาก่อน นี่ปะ จุดตรงไหนฟะ อ๋อ นี่โห อุ่นตรงนี้จะอุ่นเข้ามาในน้ำอ๋อโอเค อาบน้ำสบาย เพลงนี้ทำเอาจะหลับจบแล้วเหรอ <laughs> โอเค ผู้สร้างยาสุโยชิดะผมนะ คือคนญี่ปุ่นนั่นเองป้าด ก็เป็นเกมที่หรูอย่างที่คิดครับผมนะ map อะไรอะไรที่คือหรูมาก แต่ว่าก็เป็นเกมที่เน้นชิลผมนะ ไปกับบรรยากาศ คนญี่ปุ่นชีวิตโอตาคุที่ครอบครัวเสีย <laughs> ต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว อืม ชีวิตโอตาคุเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ มันต้องการธรรมชาติใช่ไหม <laughs> ทุกอย่างนี่เกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่ห้องเล็กๆ แล้วก็ Amazing มากที่มันกลายมาเป็นได้ขนาดนี้ เออผมรู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้สร้างเกมนี้ แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้สร้างเกมแบบนี้อีกเยอะๆนะ อืมสำหรับใครที่โดเนทมา ขอบคุณคนที่ใจดี ขอบคุณมากๆ อืม ตอนนี้ผมก็คงจะไม่อัปเดตอะไรเกมนี้ต่อไปแล้ว อืม ผมรู้สึกเสียใจที่ทำไม่จบ อืม แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะ คุณเองก็สามารถทำสิ่งดีๆได้ ถ้าเกิดคุณพยายามมากพอ ผมสร้าง Roblox อืม มาหกปีแล้ว โอ้ และก็ยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะ เออ ถ้าเกิดว่าคุณมีประสบการณ์ ก็น่าจะไปได้ไกล โอเค จะบอกนะเกมนี้สร้างหกปีไม่มั้ง น่าจะแบบว่าสร้างแบบ Roblox มาหกปีแล้ว ถ้าเกมนี้หกปีก็โอ้โหโหดเกิน อ้าว แต่ก็ยังไม่จบเนาะ <laughs> ถ้างั้นก็ใช้เวลาทั้งวันในการ relax คืออะไร อ๋อ นี่คือจะเป็น free roam แล้วใช่ไหม คือจะอะไรก็ได้แล้ว หลังจากที่จบเครดิต ก็ยังจะมีช่วงให้ free roam เล่นอะไรก็ได้อะไรแบบนี้ผมนะใช้โอตาคุอัปคัตได้ อ๋อ สามารถมาเล่นอะไรพวกนี้ได้ อืม เลือกแต่ละ act อะไรแบบนี้ อ๋อ act หนึ่งเริ่มแต่ สองพันสิบหก ตอนนี้มาถึง สองพันสิบแปด ใช้เวลาสร้าง สองสาม ปี ก็ make sense นะ เออ เลยชื่อผู้ใช้ก็เป็นชื่อผมด้วย <laughs> เพราะว่าละเอียดขนาดเนี่ยมันเกม Roblox ที่หรูที่สุดที่ผมเคยเล่นมาก็ว่าได้ผมนั่น แต่ถ้าเกิดใครมีหรูกว่านี้ก็บอกได้อย่าไปลองครับผมเนี่ย แต่ก็โอเคนั่นคือทั้งหมดของชีวิตโอตาคุครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ให้แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานให้ผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นอะไรแบบนี้กดไลค์ก็เยอะผมนะ ผมว่ามันน่าจะเป็น map Roblox ที่หรูที่สุดผมเคยเล่น แต่ว่าทุกท่านมีอะไรที่หรูกว่านี้ไหมล่ะ ก็บอกผมในคอมเมนต์แล้วกัน แต่นี่มันหรูมากเลยนะ ผมนึกว่าไม่ได้เล่น Roblox ถ้าไม่เห็นโมเดล คือใส่ใจทำมากทำหลายปีครับผมนะ สุดยอดมาก แม้เกมจะชิลไปนิด ไม่มีอะไรความมันหรือความหลอน แต่ก็ถือว่าเล่นเพลินๆดู map สวยๆไปอะไรแบบนี้ เออ โอเคสำหรับนี้ก็บ๊ายบายหน่อย กูดไนท์พิว